สวัสดีทุกคนเลยนะคะ จะรักเธอก็ไม่มีสิทธิ์ มาหาผมดีกว่า ริมทั้งทะเล ลืมทั้งภูเขา โอ้ย ขนาดมาร์กหน้ายังน่ารัก ขอบคุณค่ะ แม่ขอย่านอืมอย่าฝ่าย่านกันเด้อจ้า เออ คันเนี้ยมือใดบ่ได้ยิ้มนี่นอนบ่หลับเด้ออีหลีหน้ามันคือตึงแท้ ลืมเขาให้ได้อิหยังนี่ก่อน ขนาดมาร์กหน้ายังร้องเพลงไม่ผิดคีย์ <laughs> ฝากถามผู้สาวไม่อายแน่ ว่ามันกล้าตีกับน้องบ่ใช้ฟิลเตอร์อะไรครับ <laughs> ทุกคนอย่าพาหนูหัวได้บอขอบคุณพี่ต้นนะคะ ใช้ครีมอะไรน้อง ใช้แผ่นมาร์คเฉยๆค่ะ <laughs> ทุกคนอย่าหัวหนูได้บอมือใดข่อยบ่ได้หัวนำเจ้าข่อยก็นอนบ่หลับคือกัน อุ้ยน่ารักจัง น่ารักจังเลยอ่ะ เอาที่มาร์กหน้าออกทีครับเห็นหน้าไม่ชัด หนูเพิ่งมาร์กค่ะ หนูเพิ่งมาร์กนะคะ พี่ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นได้บ่ล่ะ สวัสดีพี่บอสนะคะ ดีครับ ขอบคุณหัวใจนะคะ ขอบคุณหัวใจหัวใจนะคะ หนูอยากไปดอยหลวงเชียงดาวมาก เข้ามาตกใจ <laughs> อย่าตกใจนะคะ หนูมาร์กหน้า หนูมาร์กหน้านะคะ มันตึงบอกแมนค่ะ มันตึง ไม่ได้ดึงมันตึงเอง ลองใส่แบบนี้ขึ้นร้องเพลง <laughs> หนูว่ามันต้องรุดแน่ถ้าหนูก้มอะต้องแหงนหน้าขึ้นไว้ทุกคนว่าหนูเหมือนสาวจีนไหม หนูจะเป็นสาวจีนแล้ว ทุกคนว่าหนูเหมือนสาวจีนไหมคะ หนูต้องทำยังไง หนูจะเหมือนสาวจีน <laughs> เมื่อย เมื่อยน้ำเจ้าของ ฟอฟอเพิ่งลงไลฟ์มาดูน้องเบลต่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เมื่อวานยังปีนเขาอยู่เลยใช่ค่ะ ถ้าปีนเขาเข้าป่าแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ พี่ๆ เราจะมาปล่อยให้หน้าเราโทรมทรุดโทรมไปกับธรรมชาติไม่ได้นะคะ เราต้องดูแลตัวเองนะคะ วันนี้จะมาท่องยุทธภพค่ะ นี่เห่าเราซื้อค่ะ น่ารักที่สุด ขอบคุณนะคะ อาบน้ำยังครับ อาบแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะพี่พิมพ์ขอบคุณของขวัญจากทุกท่านนะคะ พี่ใช้ครีมอะไรขาวมาก เดี๋ยวมาบอกนะคะ สาวๆจ๋ารอก่อนนะจ๊ะน้องๆหนูๆสาวๆรอหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาป้ายยา เดี๋ยวมาป้ายยานะจ๊ะฉันทำทุกอย่างให้พวกเธอแบบ สวยไปด้วยกันนะจ๊ะ กำแพงเมืองจีนสูงนะไม่เป็นไรค่ะ หนูขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไป มีแผนเดินป่าที่ไหนต่อครับน้องเบล อ่าป่าต่อไปว่าจะไป ดอยหลวงเชียงดาวค่ะ หรือไม่ก็ภูสอยดาวประมาณนี้เพราะว่าเรามีไกด์แล้ว มีเป็นพี่ที่รู้จักกันอยู่นะคะมีไกด์แล้วเรียบร้อยถ้าถ้าจะไปก็หาแค่เวลาว่างแล้วก็บอกพี่เขานะคะ น้องเบลวันนี้ไม่ร้องเพลงเหรอครับวันนี้มาพูดคุยค่ะภูทอกบึงกาฬวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี้ยหนูจะไปปีนถ้ำนาคีใครที่อยากเจอนะคะไปปีนไปตามไปเลย ถ้ำนาคีนะคะขึ้นช่วงเช้านะใครที่อยากเจอก็ไปเจอกันได้นะคะที่ถ้ำนาคีนะจ๊ะ ชีวิตเรามัน adventure แต่เราก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะจ๊ะ สาวๆอาจารย์สาวแนะนำครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะคะปีนถ้ำนาคี ถ้ำนาคายังยังไม่ปีนค่ะ เดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดนี้จะไปถ้ำนาคีก่อนนะคะเพราะว่าจะไปแก้บนน้องเบลขาวขึ้นมากๆขอบคุณค่ะ เดี๋ยวสาวๆรอนิดนึงนะคะเดี๋ยวมาป้ายยากันนะ สาวๆรอนิดนึง เบลดึกแล้วไหนบอกดูแลตัวเองค่ะ <laughs> สี่ทุ่ม สี่ทุ่มบ่ เข้าสู่สายเดินป่าแบบเต็มตัวไม่ไม่เต็มตัวหรอกค่ะพี่บอสแต่ว่า รู้สึกว่าแบบมันสนุกอะแล้วเวลาไปกับเพื่อนกับคนรู้จักที่สนิทกันอย่างเนี้ยมันแบบมันม่วน มันได้ฮีลใจมันได้ตัดขาดจากโลกภายนอกบางทีเราก็ไม่อยากรับรู้เรื่องราวอะไรที่มัน toxic อย่างเนี้ยค่ะแล้วก็ไปไปไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนชอบธรรมชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่า เดิน เดินเดินไปเรื่อยๆมันได้ออกกำลังกายด้วยนะมันแบบได้สุขภาพด้วย เพลงที่เต้นของภาคกลางใน ไอ จี ชื่อเพลงอะไรครับเอื้อย ทักมาเดี๋ยวส่งให้ถ้าขอความมาเอื้อยบ่รู้จักชื่อเพลง เอื้อยกับพิมพ์ไปว่าเพลงแดนๆนั่นล่ะเดี๋ยวสิส่งให้ทักแชทมาโหลด ถ้าขอความใน TikTok มาเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับ สวัสดีนะคะทุกคน ไปภูกระดึงไม่เจอกันเลยใช่ ไม่ได้เจอ กันเลย ขอบคุณของขวัญจากทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เดินดูธรรมชาติก็ได้ฟีลแบบใช่ค่ะ มันเลิศ ผมขนคิงลุกเลยครับ เข้ามารอบนี้ตกใจ <laughs> พุ่มสิว่าตกใจเอื่อยจังใดคนงามเด้นี่ว่าเห็นติ ช่วงนี้เบลเซ็กซี่บ่อย <laughs> แล้วแต่เพลงค่ะ แล้วแต่อารมณ์และ feeling นะคะ คนเรามันมีทุกมุมค่ะ เราต้องเห็นกันทุกมุมเด้หมายถึงว่า เออทำไมแบบแต่ก่อนไม่ค่อยเป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยเฮาใหญ่ขึ้นแล้วนะคะใหญ่ขึ้นแล้วจักหน่อยข้อยก็เป็นบ้าซุมเจ้าเห็นตัว หรือว่าเป็นโดนระบุ นอนกี่โมง สักหน่อยนี่แหละค่ะ ชอบแนวตลก หนูมีทุกแนวเลยค่ะ หนูมีทุกมุมนะคะ ใครที่อยากเห็นมุมไหนนะคะ บอกมาได้เลย คันได้ผู้บ่าวดีดีหนูสิรำแก้บนถวาย ผมชื่อรพินไพรวันโอ้ หน่วยสอดแนมประจำป่า งามแท้สาวเบลขอบคุณค่ะ คันได้ผู้บ่าวดีดีหนูสิรำแก้บนถวาย หัวหน้าแก๊งเดินป่า แต่ภูกระดึงอ่ะ ทางขึ้นมันประมาณ ห้าจุดห้า กิโลพอขึ้นไปฮอดอ่าป้ายพิชิตภูกระดึงปุ๊บ เราต้องเดินเท้าต่อทางราบต่ออีก สี่ กิโลจ้ะ รวมทั้งหมดเป็น เก้า กิโลนะจ๊ะ สำหรับใครที่จะไปมันไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ ภูกระดึงใครว่าง่ายนะคะ ไม่ง่ายเลย หัวเราะให้ฟังแน่จ้า แต่งเพลงเกี่ยวกับถ้ำนาคาหน่อยเด้อ คันคิดออกกะสิแต่งอยู่ค่ะ หนูก็บ่ค่อยถนัดแต่งเพลงปานใดเนาะค่ะ สาวเบลคือเป็นตาซังแท้ น้องเบลชอบอ่านเพชรพระอุมาเหรอครับ ฮะ ยังไม่เคยอ่านเลยค่ะ เคยแต่ได้ยินชื่อเฉยๆ แต่ว่ายังไม่เคยอ่านค่ะ น้องไปเที่ยวดีมากๆครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยว ขอบคุณค่ะ อันที่จริงก็เที่ยวเพื่อสนองกิเลสตัวเองนะคะ <laughs> หนู หนูแบบชอบธรรมชาติอยู่แล้ว หนูก็เลยแบบว่า แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยที่แบบไลฟ์สไตล์เดียวกัน แบบว่าชอบเดินป่าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเข้ากันได้ดีนะคะ ก็เลยชวนกันไปนั่นแหละ ประมาณนั้น ไปเขาช้างเผือกละหรือยังทางง่ายมาก ยังเลยค่ะ หนูเพิ่ง หนูเพิ่งไปเดินป่าปีนี้เองนะคะ หนูยังไม่เคยไปเยอะเลย <laughs> หนูยังไม่เคยไปเยอะเท่าไหร่เลยนะคะ <laughs> อยากเห็นเบลโซโล่กีตาร์ <laughs> กำลังหัดอยู่จ้า มันเลิศมันปังนะคะทุกคน มันเลิศมันปังเวอร์เวอร์ แล้วก็จะมีผิวหน้าที่แบบ นุ่ม นะคะ แล้วก็จะนุ่ม นุ่มมาก มันนุ่มมาก สดใสน่ารัก สดใสน่ารักค่ะ แจกความสดใสนะคะ ผู้สาวเสื้อเหลืองมือเศร้า อยู่ใสค่ะ เห็นหนูเหรอ เมื่อเช้าหนูใส่เสื้อเหลืองเหรอ หนูไม่ได้ใส่เสื้อเหลืองเมื่อเช้าเนี้ย หนูใส่เสื้อดำ ใครว่าหนูใส่เสื้อเหลือง หนูไม่ได้ใส่เสื้อเหลืองจ้ะ ขอบคุณพี่เซเว่นนะคะ ดอยหลวงเชียงดาว ใช่ค่ะ หนูอยาก ไป อยากไปมาก วันนี้พี่เบลมาดึกมาก นี่นะคะทุกคน อ๋อ เห็นลงในบ้านฟ้า ก็นึกว่าเห็นกันอยู่ตึกเนาะอายมากโตเด้อขอบคุณค่ะ ก็นึกว่าเห็นกันอยู่ไหน คือว่าทักทายกันแน่สันเดย์ น่ารักจังขอบคุณค่ะ คันได้ผู้บ่าวดีดีหนูสิรำแก้บนถวาย ขอบคุณหัวใจนะคะ อืมอ่ะ I love อืมอ่ะ ต้องเดินเก็บยอดให้ครบครับ มัน มันว่างไม่ตรงกันกับแบบพี่ๆเขาอย่างเนี้ย ค่ะ บางเทื่อก็อยากไปอยู่เดะอยากไปแบบเยอะมาก แต่ว่าแบบ พี่ๆเขาไม่ว่างอย่างเนี้ย ถ้าจะไปคนเดียวมันก็จะ adventure เกินไง ก็อยากไปกับหมู่กับพวกอยู่นะคะ หน้าหนาวปีนี้ เธอบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผ อากาศหนาวบ่ได้เฮ็ดให้คนตาย แต่อาการใจของเฮาน่าเป็นห่วง กองไฟที่เคยพิงข้าวจี่ทาไข่ที่เธอเคยทวง ผ้าห่มผืนเก่าที่เธอนั้นห่วง กลับมาห่มมันใหม่แล้วกอดไว้คือกอดใจ ได้บ่ ไปกับเพื่อนถึงจะสนุกใช่ค่ะ ต้องไปกับคนที่ไลฟ์สไตล์เหมือนกัน เคมีตรงกันนะคะ มันถึงจะแบบว่า สนุกสนาน มือใดสิมีผลงานเพลงใหม่ครับ เพิ่งปล่อยไปนะคะ คุณพี่ เพิ่งปล่อยไปจ้า เพลงหาแฟนใหม่ใกล้ฉันนะคะ <laughs> อยู่ใส อยู่ห้องค่ะ น้องหยกสุนิสาก็ไปเดินถ้ำนาคา อ๋อค่ะ หนู หนูยังไม่ได้ไปถ้ำนาคาค่ะ หนูไปถ้ำนาคีนะคะ น้องเบลขายอะไร ไม่ได้ขายอะไรค่ะ หนูทาครีมเฉยๆ อัน ประมาณสิบสกินแคร์เนี่ยแหละ ส่วนสีนอนได้ อยากไปเดินป่าจังเรายังไม่เคยไปเลย ต้องไปกับคนที่เชี่ยวชาญนะ หรือไม่ก็แบบ กลุ่มเพื่อนที่สามารถดูแลเราได้แล้วเราก็ต้องทำร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ถ้ำนาคาเหมาะกับสไตล์เบลเพราะมันชันครับ <laughs> ใครบอกว่าหนูชอบแบบชันๆ ถูกต้องค่ะ จะไปเขาหลวงสุโขทัยอยู่ น่าทนมากสิบสกินแคร์ ใช่ค่ะสิบสกินแคร์นะคะ มันเลิศมันปังนะจ๊ะสาวๆ เดี๋ยวหนูจะลงไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะ วันหนึ่งน้องเบลเดินเข้าป่า ปัจจุบันหลอกใครไปภูกระดึงไม่ได้เลย บ่ไหวอีหลีภูกระดึงเมื่อยอีหลี หนูไม่ได้โกหกนะทุกคนหนูพูดจริงภูกระดึงนี่หนักอยู่นะ มีประมาณยี่สิบกว่าบันไดนี่แหละ ได้ปีนหินขึ้นไปด้วย แล้วก็ปีนดินขึ้นไปด้วย มันเมื่อยอีหลีเด้อ กว่าจะถึงแต่ละซัมอ่ะทุกคนหนูว่าซัมนี่แหละ เขาหลวงสุโขทัยใช่ค่ะหนูจะไปอยู่ พี่เบลโค้งหน้าสวยมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้ำนาคาหนักกว่า ใช่เหรอคะ มือใดถอดเหล็กดัดฟัน มือนี่เหรอคะ ถอดตอนนี้ก็ได้ <laughs> น่ารักขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูจะลงไลฟ์แล้ว ทุกคนใครอยากบอกอะไรรีบบอกมานะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาป้ายยาใหม่นะคะ น้องเบลผมยาวสวย เดี๋ยววันหลังจะมาบอกเคล็ดลับความสวยนะคะสำหรับอ่าสาวๆหรือว่าหนุ่มๆคนไหนนะคะ ที่อยากมีผิวที่ออร่ากระจ่างใสเนาะ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น ทุกคนอย่านอนดึกนะคะ ขอบคุณพี่ต้นนะคะ น่ารักครับ ขอให้ทุกคนสดใสตลอดไปนะคะ เดี๋ยววันหลังหนูมาไลฟ์ใหม่ ก่อนลงขอคำคมหน่อยครับน้องเบล ว่าจะจบไลฟ์สดในวันนี้ อันตัวพี่ไปนอนเสียเถิดหนา รีบไปนอน สุขภาพ จะ ชื่นบาบาน <laughs> สระอา นิพาดา ลาไปก่อน นอนแล้วเอ่ย ค่ะวันนี้ก็ ไปก่อนนะคะทุกคน <laughs> บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า